ถ่ายลง story แล้วแท็ก iPhone 11
แล้วอ๋อแล้วก็มีบางส่วนใช่ไหมที่ มารอตั้งแต่ตอนแรกเลยด้วยใช่ไหม เสียดายไม่ได้ไปเจอกันงานที่นู่นด้วยกันเนาะ คนเยอะคนเยอะก็คนเยอะจริงแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราเจอกันตรงนี้แล้วเนาะใช่ไหมทุกคน ฟังเพลงใหม่กันหรือยัง ฟังแล้ว
จริงจังเอาจริงเหรอ เขิน โอ้พี่มีไมค์
เหมือนจะสนามบินไหน
โอ้พี่มีไมค์แล้ว
ผมว่าถ้าผมไล่ในสนามบินผมโดนตำรวจรวบหมดนะ อ่ะ
กูพี่มีไมค์แล้ว
มีใครคิดว่าตัวเองร้องได้ไหม
ร้องได้ ร้องได้ เอาไมค์มา มีไมค์นะร้องได้มีไมค์ด้วย ภูวิน
และมีใครคิดว่าตัวเองร้องไม่ได้ไหม
แต่พี่มีไมค์นะแต่พี่มีไมค์มาสู้นะ มีไมค์พี่มีไมค์มาสู้นะ
ได้ไหม ได้นิดหน่อยนิดหน่อยร้องได้นิดหน่อยแต่ตะโกนใส่หนู อ่ะ อ่ะทั้งหมดที่มีจะขอยกให้เธอ
ยอมใจเธอ ไม่เคยคิดจะพักจะรักจะรักให้ทำไง ยกให้เธอเป็นคนที่บอก
น่ากลัวมากดีดารา PDPA ปะ
โอ้มีคนร้องได้
ไม่เคยคิดจะพักจะรักจะรักให้ทำไง ยกให้เธอคนเดียวแค่คนนี้พอขอรักเธอคนเดียวเรื่อยไปให้เป็นคนในใจก็ยอมทั้งนั้นก็เป็นเธอ All in for you everything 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 yeah
พักผ่อนด้วย จะพยายามนะครับถึงแม้มันอาจจะยากหน่อย จ๋า ไปถ่าย Scarlet Heart หรือยังอันนี้ก็เป็นคำถามที่ดี อย่างที่เคยบอกไว้นะครับผม
บ๊ายบายนะ
เขาทำอะไร bye bye นะ เขาทำอะไร